ทุกคนครับดูแลกันยากับฝึกกันยาเนี่ยต้องใจแข็งกันหน่อยเพราะกันยาเนี่ยเขามี ลูกอ้อนนะมีจิตวิทยาสูงในการ บอกให้มนุษย์ให้เราเนี่ยทำนู่นทำนี่ให้เขา นะครับ ต้องใจแข็ง แล้วก็ พยายามให้เขามีพัฒนาการนะครับตอนนี้ พี่กุยก็ เลือกนะครับใช้ผลไม้ที่กันยาชอบมีกล้วยแล้วก็ตามฤดูกาลเลยได้เงาะมาด้วยเงาะดีนะเป็นเงาะแบบเงาะเกรด A เลยเอามาปอกนะครับแล้วก็ให้กันยาเนี่ยใช้ทักษะ คือตอนนี้เราพยายามจะฝึกให้กันยาเนี่ยมีทักษะในการ ใช้งวงคือเขาเคยทำได้แล้วเมื่อช่วงเดือนก่อนแล้วก็หยุดไปแบบตามใจตัวเองคือไม่ทำยังไงก็ไม่กินเองอะไรเงี้ยต้องป้อนวันนี้เรากลับมาเริ่มโปรแกรมใหม่โดยการที่ ให้กันยาเนี่ย ได้หยิบจับแล้วก็กินอาหารด้วยตัวเองนะครับซึ่ง ก็คงต้องเอาอาหารที่เขาชอบก่อนนะครับแล้วก็วันหน้าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นพวกหญ้าพวกอะไรตอนที่พากันยาไปเดินในป่าเนี่ยก็กันยาก็หยิบจับเหมือนกันเคี้ยวๆอมๆแต่ก็ยังไม่ได้กินจริงเท่าไหร่ เอาเป็นว่าเราค่อยๆเริ่มจากสเต็ปนี้ก่อนนะครับซึ่งกันยาก็ทำได้ตาม เอาเป็นว่าอะไรเดียตามจังหวะเนิบนาบของกันยานะครับให้เขาเลือกนะครับแล้วก็ พัฒนาไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็จะเป็นแบบว่า กลางคืนอาจจะมีการวางอาหารให้กินโดยที่เราไม่ต้องมาตื่นมาป้อนนะครับ เมื่อคืนคุยก็บอกว่าวางกล้วยไว้เยอะเหมือนกันเช้ามาก็หมดนะครับ แสดงว่าน้องก็ทำได้ดีในระดับหนึ่ง ก็ มีส้มด้วย ชอบอะไร ลุ้นอะไรไม่เท่าลุ้นกันยาเนี่ยแหละ แต่ละจังหวะของกันยานี้ต้องแบบ หยุดหายใจเลยลุ้น ทำได้ครับเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเรา จะลองเปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้กันยาได้ดูแลตัวเองได้แล้วก็อีกนิดนึงก็คงจะกินน้ำได้ถ้าสังเกตคุยเขาพยายามจะเพิ่มทักษะการใช้งวงตลอดเวลาอย่างเช่นการเป่าน้ำหรือว่าให้ดูดน้ำหรือว่า ค่อนข้างนะครับจะ ให้กินน้ำ จากการใช้งวงดูดด้วยตัวเองครับตอนนี้ก็เริ่มเป็นเรื่องของอาหารนะครับ